จะเอาอะไร จะเอาอะไร ฮะ จะเอาอะไร ฮะ
โอ้ที่หัว
ใช่ก็บอกอยู่ว่าเป็นเนี่ยก็บอกไม่เป็นอะไร
ไดโนเสาร์เลยไดโนเสาร์ กินไดโนเสาร์เลย อย่าไปยื่นให้ให้จับนี่
ก้มไม่ถึง
ถึง อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อ่ะ ไกลไป
ไม่ไกล กินไดโนเสาร์เลย อ่า <laughs> ก็อดซิลล่ากินไดโนเสาร์แล้ว
กรีดทำไม ฮะเออ อุ้ย อุ้ย
ร้อนไหม
อุ้ย เห็นหนูไปไหน กรีดทำไม ต้องการอะไร ฮะ หนูก็หยิบมันขึ้นมาสิครับนั่นน่ะหยิบมาสิหยิบมาสิครับ เออหยิบมาสิ หยิบถึงเปล่า หยิบถึงไหม หยิบไม่ถึงเหรอ นั่นไงหยิบมาหยิบมาครับ นี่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  อ่ะแม่ตั้งไว้ให้ อะไร จะเอาอะไรโอ้ จ้าจ้าจ้าดีจ้าดีจ้าจ้า งับงับเขาให้ งับเขาให้ นี่ไงไดโนเสาร์ของหนูเนี่ย เอาป่ะ <laughs> อ๋อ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 กรีดเยอะเนี่ย กรีดเยอะอะ เออ เอาเห็นไหม เอาปะ ไม่เอาเหรอ เอาไหม จับเองดิแม่ไม่จับให้ ปล่อยมือแม่ แล้วก็หลุด หยิบขึ้นมาใหม่ หยิบขึ้นมาใหม่ลูกไม่เอา หยิบเองครับ เออ หยิบขึ้นมาครับ หยิบได้ อ้าวแล้วหนูก้มลงไป หนูหยิบขึ้นมาสิลูก โอ้น้ำลาย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว